ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าสวนเก็บผักอีกแล้วค่ะ นะคะ มาเบิ่งว่าเฮาจะเก็บอีหยังกันได้แน่เนาะค่ะ เพราะว่าตีจะไป พอดีจะไปกินงานเลี้ยงอยู่บ้านพี่คนไทยเพิ่น ตีก็เลยว่าจะมาเก็บผักสลัดอันนั้นของตีไปนำเนาะค่ะเนาะ เอาไปให้ซุมเพิ่นได้กินกันนำนะคะ ตีว่าจะเอาหยังเนาะ มาเบิ่งแรดิชเนาะค่ะ เบิ่งแรดิชกัน นี่อุปกรณ์ของตี เอาเบิ่งแรดิชกันว่ามันสิมีบ่ นี่ นี่แรดิช เห็นบ่พี่น้อง มันแก่แล้วค่ะ แต่ว่าตีก็จะเอาไปนำอยู่ดอก นี่ เราจะไปย่างไปเบิ่งข้างเทิงนำเนาะค่ะเนาะ พุ้นข้างเทิงพุ้น ตีปลูกไว้ เดี๋ยวตีจะปลูก เอ้ย ตีจะเก็บตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เก็บกันเลย มาเบิ่งกันค่ะ ว่ามันจะมีบ่ มันจะมีหัวให้หนูบ่นี่ <laughs> หัวน้อยๆ นึงค่ะพี่น้อง แต่ก็ อุ้ย อันนี้หัวใหญ่มาก แต่ว่ามันก็จะแก่แล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีงานปาร์ตี้ค่ะ ตีก็เลยว่า จะเก็บไปกินกับส้มตำ หัวกะมีน้อยมีใหญ่เนาะค่ะ มันเริ่มแก่แล้วพี่น้อง พอมันแก่แล้วมันก็จะหื้นนะทีนี้ มันจะเป็นเฟือนๆ มีอีกบ่ หัวทรงบ่ใหญ่ นี่ค่ะ นี่ อันนี้หน่วยนี่เบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวตีจะไปย่างเก็บข้างเทิงอีก ดูสิ มีอีกไหม ออกดอกหมดแล้วค่ะพี่น้อง แล้ว นี่นะ ออกดอกค่ะ มีอีกไหม อุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ ตีได้มากะ นี่ มันแก่แล้วค่ะ เห็นบ่ มันออกดอกเนาะ ตีก็จะตัดเอาแต่หัวมัน ใบมันถิ่มไปนี่แหละค่ะ มันเป็นปุ๋ยอยู่นี่แหละ ที่จริงใบมันกะเอาไปคั้นส้มได้อยู่ค่ะ แต่ว่าตีพอมีเวลา เก็บไป หาซุมเพิ่นอยากเนาะค่ะ ตัดเอาแต่หัวมัน นี่ ซุมนี้ก็ถิ่มไว้นี้ ให้มันเป็นปุ๋ย เดี๋ยวเราไปเก็บข้างเทิงกันต่อค่ะ หัวหนึ่ง หัวนี่เบ้อเร่อเทอเลยค่ะ เบิ่งดูล่ะ นี่ เราตีจะเอาอะไรไปด้วยเนาะ เอาตัวนี้ไปนำบ่ เอาไปโลดเนาะค่ะ นี่ หัวบ่ใหญ่แต่ต้นอวบๆ ต้นก็งามคัก ตีจะเอาอะไรไปด้วย เอาสลัดไปนำเนาะค่ะ อุ๊ย ตก ตกพี่น้อง ตก เอาสลัดไปด้วย เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง ขนาดสลัดโตทาสมันก็ยังมากินเนาะ ซ่างมันเถาะ ให้มันกิน คนก็กินสลัด คนก็กิน ไอ้อิหยังเกาะ ทาสก็กินค่ะ ปล่อยให้มันกินโลดเนาะ เดี๋ยวตีจะเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวขอตีวางกล้องแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เอาสลัดอะไรไปดี สลัดเขียวนี่แหละเนาะค่ะเนาะ หาเพิ่นอยากห่อ หาว่าเพิ่นอยากห่อกับห่อเมี่ยงนะ นี่ ใหญ่ๆ สดๆ งามเนาะค่ะ งามคัก วางไว้นี่สักก่อน กรอบคักพี่น้อง กรอบกรอบเด้ จริงๆ ลาวบอกว่าบ่ต้องเอามาแล้ววะ ของพี่ก็มีเยอะแยะแล้ววะ ของหนูก็มีเยอะแยะ ถ้าบ่กินก็จักไผสิกินซอยหนู หนูก็สิเอาไปให้เพิ่นซุมเพิ่นกินนำ อันนี้ตัดถิ่ม อันนี้เบิ่งเด้อล่ะ ตาสงสารคักเนาะค่ะ อันตัวทาสมันกิน กินแบบบ่เหลืออิหยังให้กันกินเลย กินคักกินแน่ มันแหย่กันมันก็กินเนาะค่ะ ทาสก็ได้ มันก็สิตัดเอาตัวที่มันแหย่กันจักหน่อย ที่จริงทาสนี่สลัดมันบ่ค่อย เอ้ย แม่นอยู่ ไอ้สลัดซุมนี่ทาสมันบ่ค่อยมักนะคะ แต่มันมาอาศัยอยู่ มานอนมาหยังจั่งซี้ น่ะ ตกปัวลง เฮ้ย จะเอาสีอะไรไปด้วย เอาสีแดงไปนำบ่ สีแดงของหนูบ่ค่อยหลายนะ เดี๋ยวสีแดงไปตัดข้างล่างเนาะค่ะ เอาสีเขียวตรงนี้ เอาสีแดงตรงนี้ไปนำจักหน่อย บ่มีหยังเฮ็ด เข้าแต่สวนนะคะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ สวย สวยงาม ไม่มีอะไรทำก็พาพี่น้องเข้าแต่สวนเนาะ เอะอะ เอะอะก็เข้าสวน ไม่ใช่เอะอะ เอะอะก็โป๊นะ <laughs> เอะอะ เอะอะก็เข้าสวนว่าติ เบิ่งถาด ซ่างมันเถาะ เอาอะไรอีกไหม เอาอีกจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บข้างเทิง เบิ่งหัวอันนี้ หนูก็จะได้กินละไป ยัง มันแหย่กันหลายพี่น้อง เบิ่ง หนูจะดึงไปเลย ดึงได้บ่ ตัดก็บ่ได้ โทษเด้อค่ะ มือไปโดนกล้อง มาทั้งยวงเลยเนาะ ไหนๆก็มาก็มาหมด ซุมนี้ก็ถมไว้คือเก่า เบิ่งดูล่ะ มาทั้งยวง เบิ่งเด้อพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ ไปห่อเมี่ยงเนาะค่ะ เบิ่งผักต่างๆ หนูกะได้ฝนกะงามค่ะ เบิ่งดูล่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ดอกไม้ก็งามๆ สีสดใสนะคะพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างกัน นี่ นี่ ผักที่หนูได้มานะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปนี้ขอเอาผักไปล้างแล้วก็จะไปบ้านพี่คนไทยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอตัวบ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ